รายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็พบกับท่านผู้ฟัง ในหัวข้อ ที่ชื่อว่า ปริศนาธรรม หรือกงอันหรือโกอานนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นตอนที่ เอ่อ เป็นเป็นข้อที่ สามสิบหก นะครับเออ สามสิบหก สามสิบหก จนถึง เอ่อ สี่ สี่สิบห้า สามสิบหก ถึง สี่สิบห้า นะครับ สิบหัวข้อ อืม ซึ่งจะได้ เริ่ม นะครับ ต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วก็พูดถึงข้อที่ สามสิบห้า นะครับ วันนี้ก็ข้อ สามสิบหก ชื่อว่าชีวิตคือความฝันที่ไร้ความจริงเออชีวิตคือความฝันนะครับ ที่ไร้ความจริง การใช้จิตนึกคิดปรุงแต่งตามปรากฏการณ์ ที่เกิดจากตากระทบรูปหูกระทบเสียง ลิ้นกระทบรส กายสัมผัสสิ่งต่างๆ ใจสัมผัสกับอารมณ์ต่างๆ จากนั้นจิตก็เกิดความคิดปรุงแต่ง ตามอำนาจของความไม่รู้หรือความหลง และหากจะถามว่าความไม่รู้หรือความหลง หมายถึงหลงสิ่งใดหรือรู้ผิดอะไร คำตอบก็คือหลงคิดว่าสรรพสิ่งบนโลกมีลักษณะเป็นตัวตนบุคคลสัตว์และชีวิตอย่างแท้จริงนะครับ เออ ก็ข้อนี้ก็ ใช้ภาษาใช้ถ้อยคำที่ง่ายนะครับไม่ต้องอธิบายไม่ต้องขยายความ ชีวิตคือความฝันเออ หมายถึงพอตากระทบรูปก็เกิดคิดนึกปรุงแต่งไปตามธรรมชาติของมันน่ะ จากนั้นก็เกิด เอ่อเอ่อเอ่อความคิดไปตาม เอ่อเอ่อสิ่งที่ตนเองได้สัมผัสโดยไม่รู้ว่าสิ่งที่สัมผัสนั้นน่ะ เออก็คือมายาภาพนะครับไม่ได้ความจริงอะไรเลย แต่ตัวเองเนี่ยคิดเอาเองว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ตากระทบรูปหูกระทบเสียงเออแล้วก็ ปรุงแต่งออกมาเป็นแบบนั้นแบบนี้แท้จริงแล้ว นะครับ เออมันไม่ได้เป็นอะไรแบบไหนสักอย่างหนึ่งนะครับเราคิดเอาเองว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นี่นี่พูดแบบชาวบ้านนะครับ การที่จิตคิดปรุงแต่งก็เป็นไปตามอำนาจของความไม่รู้หรือความหลง และหากถามว่าความไม่รู้หรือความหลงหมายถึงหลงสิ่งใดหรือรู้ผิดอะไร คำตอบก็คือหลงคิดว่าสรรพสิ่งบนโลกมีลักษณะ เออเป็นตัวตนแท้จริงแล้วสรรพสิ่งบนโลกไร้ลักษณะแห่งตัวตนไร้ลักษณะแห่งบุคคลไร้ลักษณะแห่งสัตว์ไร้ลักษณะแห่งชีวิตเออ แต่เพราะความไม่รู้มันคิดว่ามีชีวิตมีคนมีสัตว์จริงนี่เพราะไอ้ไม่รู้เขาเรียกอวิชชา ความหลงความไม่รู้นะครับ ใครที่หายหลงแล้วเกิดรู้รู้ธรรมชาติว่าไม่ใช่ธรรมชาติจิตก็ไม่ใช่จิตความคิดปรุงแต่งก็ไม่ใช่ความคิดปรุงแต่ง ผู้นั้นก็คือองค์พุทธะนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ สามสิบเจ็ด ทุกสิ่งคือภาพลวงตา ทุกสิ่งที่เราสัมผัสทางอายตนะ เปรียบเสมือนความฝันตอนกลางคืน ก็มิแตกต่างกับการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ทุกการกระทำในชีวิตประจำวันก็เปรียบเสมือนคนนอนหลับและ ละเมอ ผลสุดท้ายก็มิมิมีอะไรได้และสูญเสียจริงๆแต่เพราะจิตมีอวิชชาหรือความไม่รู้คิดว่าประกอบกิจในชีวิตประจำวันบังเกิดมีการได้จริงๆและเสียจริงๆความจริงแล้วทั้งยามหลับและยามตื่นล้วนแต่เป็นมายาภาพทั้งสิ้นนะครับ นี่แหละครับคือสัจธรรมที่แท้ก็คือ ทุกขณะ เราฝันไปทั้งนั้น กลางวันเรียกว่าฝันลืมตากลางคืนฝันปิดตาเท่านั้นเองครับ ชีวิตเปรียบเสมือนความฝัน เราอยู่ในโลกแห่งความฝัน นะครับโลกแห่งจินตนาการ หาได้มีสิ่งใดที่เป็นอย่างที่เราคิดเราพูดแต่ประการใดไม่นะครับ นี่คือบทสรุป ที่รัดสั้นนะครับ ต่อไปข้อที่สามสิบแปด ถ้าจิตไม่คิดก็ไม่มีการแบ่งแยก เพียงแต่ตื่นรู้และลืมตาขึ้น รับรู้โดยไม่แบ่งแยกสิ่งต่างๆออกเป็นคู่ๆที่เรียกว่าทวิลักษณ์ ไม่แบ่งแยกสิ่งหนึ่งสิ่งใดว่ามีหรือไม่มี ดีหรือเลวสั้นหรือยาว บุญหรือบาปสุขหรือทุกข์ เพียงดำรงจิตที่ไร้จิตให้อยู่กับความว่างเปล่าปราศจาก ปรุงแต่งเป็นของคู่ทวิลักษณ์เสียเท่านั้น ก็ประจักษ์แจ้งว่าสรรพสิ่งดำรงอยู่ตามสภาวะที่มันเป็น คือสรรพสิ่งมีสภาวะความเป็นเช่นนั้น ที่เรียกว่าตถาตานะครับ ที่เรียกว่าตถาตาความเป็นเช่นนั้น จบเลย ถ้าจิตไม่คิดก็ไม่มีก็ไม่มีการแบ่งแยกไม่มีเหมือนไม่มีต่างไอ้เหมือนต่างนี่คิดความคิดปรุงแต่งมันสร้างเอาขึ้นมาเหมือนกันนั่นต่างกันอย่างนี้ ดีหรือเลวเออ ต่างดีต่างจากเลวเลวต่างจากดีสั้นต่างจากยาวยาวสั้นจากนั้นบุญหรือบาป หรือว่าเหมือนกันใช่ไหม ไอ้นี่เหมือนกับไอ้นั่นไอ้นั่นเหมือนกับไอ้นี่ก็ความคิดปรุงแต่งทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น จึงบอกว่าถ้าไม่คิด ก็ไม่มีการแบ่งแยกสรรพสิ่งนะครับ สุดท้ายสรรพสิ่งดำรงอยู่ตามที่มันเป็นน่ะ คือสรรพสิ่งมีสภาวะเป็นเช่นนั้นน่ะตถาตามันเป็นอย่างนั้นของมันน่ะ เราไม่ต้องไปสงสัยไปเออหา ข้อเหตุผลหาหลักอะไรมาเลิกเลิกอะไรไม่มี คิดเอาเองทั้งนั้นเลยปรุงแต่งเอาเองทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับต่อไปข้อที่ สามสิบเก้า จิตเปรียบประดุจดังความว่าง ภายในจิตหรือภายในความคิด รวมทั้งความจำการรับรู้และความรู้สึกย่อมไม่มีความสับสนหรือความหลงหรืออวิชชาใดๆเลย เช่นเช่นดวงอาทิตย์ที่ส่องผ่านความว่างเปล่าย่อมส่องแสงสว่างได้ทั่วโลก แต่ความว่างเปล่ายะแห่งจักรวาลยังคงเดิม คือไม่ได้สว่างหรือมืดลงแต่ประการใดทั้งนี้ความสว่างและความมืดย่อมสับเปลี่ยนซึ่งกันและกัน แต่ธรรมชาติของความว่างยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่นั่นเอง จิตใจ คือความคิด ความรู้สึกความจำและการรับรู้ ของมนุษย์ก็เป็นเช่นนั้น ทั่วขณะแห่งความเห็นแจ้งเช่นนี้จิตก็จะเป็นอิสระจากเครื่องจองจำนะครับ อืม ข้อต่อไปนะครับ ห่างไกลจากความเป็นจริงนะครับ ห่างไกลจากความเป็นจริง ยิ่งเราพูดยิ่งคิดมากเท่าไหร่ ห่างไกลจากความเป็นจริงนะครับข้อที่สี่สิบ ชื่อว่าห่างไกลจากความเป็นจริง ยิ่งเราพูดมากและคิดมากเท่าไหร่ โทษครับ ยิ่งเรา พูดและคิดมากเท่าใดเราก็จะห่างไกลจากความเป็นจริงมากเท่านั้น ทันทีที่ความคิดและคำพูดเกี่ยวกับตัวตน คือเกี่ยวกับร่างกายและจิตใจเกิดขึ้น เพราะอย่างยิ่งเห็นว่ากายและจิตหรือรูปกับนามเป็นของเราจริงๆ ก็จะบังเกิดการปรุงแต่งจิต ให้ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายและจิตใจ แม้เราจะจดจำมาว่าร่างกายและใจคือขันธ์ห้าอันได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ตาม นั่นเพียงแต่เป็นสิ่งสมมุติบัญญัติ ที่มนุษย์ตั้งขึ้น หรือปรุงแต่งขึ้นจากจิต พร้อมกันนั้นก็ยึดติดในขันธ์ห้า ที่ตั้งให้เป็นตัวตนบุคคลเราเขาทั้งทั้งที่ขันธ์ห้าล้วนว่างเปล่าจากสภาวะและลักษณะใดๆนะครับ ข้อนี้ก็คงจะไม่ต้องอธิบายนะครับเพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่า ร่างกายและจิตใจ เห็นว่ากายและจิตรูปนามเป็นของเรานะครับแท้จริงแล้วมันไม่ได้เป็นอะไร มันไม่ได้เป็นรูปเป็นนามเป็นกายเป็นจิต ไม่มีใครเป็นเจ้าของมันน่ะ ที่ว่าเราเป็นเจ้าของกายก็พูดเอาเอง ไปตูเอาเอง ครับ อืม มันเป็นเพียงสมมุติว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารขันธ์ห้านะครับ อืมปรุงแต่งขึ้นจากจิตแล้วก็ไปยึดขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นตัวตนเป็นคนเป็นสัตว์ไอ้นี่ไปคิดเอาเองอ่ะยึดเอาเอง ตั้งให้เป็นแล้วก็ยึด ตั้งให้เป็นนั่นเป็นนี่แล้วก็ยึด ตามที่เราตั้งนะครับนี่แหละคือความ โง่หรืออวิชชามันพาไปนะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ที่ไม่มีอวิชชา ก็ย่อมเห็นก็ขันธ์ห้าก็ไม่ใช่ขันธ์ห้าจิตก็ไม่ใช่จิตนั่นรูปก็ไม่ใช่รูปนามไม่ใช่นาม เวทนาสัญญาสังขารก็เป็นเพียงชื่อเรียกนะครับ ต่อไปข้อที่ สี่สิบเอ็ด ชื่อว่าเพียงรู้ว่าขันธ์ห้าว่างเปล่า เพียงแต่เห็นและประจักษ์ และตระหนัก ว่าตระหนักชัดว่า เพียงแต่เห็นและตระหนักชัดว่า ขันธ์ทั้งห้าหรือตัวตนทั้งหลาย ล้วนว่างเปล่าคือว่างจากลักษณะและว่างจากขันธ์ห้า หากและ คือว่างจากลักษณะและสภาวะแห่งขันธ์ห้า แต่เพราะอวิชชา หรือความไม่รู้หรือความหลงจึงคิดปรุงแต่งเกี่ยวกับขันธ์ห้า และเกิดความคิดเพ้อเจ้อเกี่ยวกับตัวตน พร้อมกับดิ้นรนใฝ่หาหนทางพ้นทุกข์ ไม่ต่างอะไรกับผู้ที่อยู่ในที่มืดพยายามไขว่คว้าหาเงา ตัวเองในกระจก แต่ แม้จะใช้เวลายาวนานนับพันปีหมื่นปีก็ไม่อาจหาหนทางพ้นทุกข์ได้อย่างใจปรารถนา นั่นเป็นเพราะหนทางพ้นทุกข์นั้น แท้จริงแล้วเป็นหนทางที่ไร้ซึ่งหนทางนะครับ นี่คือข้อที่สี่สิบเอ็ด ข้อสี่สิบเอ็ดบอกว่าเพียงรู้จักรู้ว่าขันธ์ห้าว่างเปล่าเท่านั้นนะครับ เพียงแต่เห็นและ ตระหนักว่าขันธ์ทั้งห้าหรือตัวตนทั้งหลายล้วนว่างเปล่า คือว่างจากลักษณะและสภาวะแห่งขันธ์ห้า แต่เพราะอวิชชาหรือความไม่รู้หรือความหลงจึงคิดปรุงแต่งเกี่ยวกับขันธ์ห้า และบังเกิด ความคิดเพ้อเจ้อ เกี่ยวกับตัวตน พร้อมกับดิ้นรนใฝ่หาหนทางพ้นทุกข์ไม่ต่างอะไรกับผู้ที่อยู่ในเงามืด พยายามไฟฟ้าเงาตัวเองในกระจก แต่แม้จะใช้เวลายาวนาน พันปีหมื่นปี ก็ไม่อาจ หาหนทางพ้นทุกข์ได้อย่างใจปรารถนา นั่นเป็นเพราะหนทางพ้นทุกข์นั้นแท้จริงแล้วเป็นหนทางที่ไร้ซึ่งหนทางนะครับ นี่คือข้อที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปข้อที่สี่สิบสองจงกลับสู่ภาวะดั้งเดิมที่ไร้สภาวะ เพียงเพ่งมองพุทธภาวะ ที่จิตที่ตนมีอยู่ ว่าเป็นธรรมชาติที่ไร้ธรรมชาติ อีกทั้งจงตระหนักว่าในแต่ละขณะคือการกลับไปสู่ รากเหง้าของจิตเดิมแท้นั่นก็คือการกลับสู่การ ภาวะการนึกคิด แบ่งแยกเป็นของคู่ทวิลักษณ์เมื่อใดที่เรากลับสู่รากเหง้าเดิมของจิตเดิมแท้ แม้ชั่วขณะเดียวความรู้แจ้งหรือแสงสว่างจากภายในก็อุบัติขึ้น พร้อมกับพุทธภาวะก็อุบัติขึ้นเช่นกันนะครับ ทันทีที่การเห็นแจ้งต่อ สภาวะเดิมแท้ของจิต หมายถึงภาวะที่จิต ยังไม่คิดปรุงแต่ง คือการกลับไปสู่สภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ นะครับ ข้อนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายนะครับเพราะว่า เป็นการยก เป็นบุคลาธิฐานนะครับว่าจิตเดิมแท้จิตพุทธะแท้จริงแล้วจิตมันไม่ได้เป็นพุทธะเป็นจิตเดิมแท้ที่ไหนเราก็ใช้ภาษา สมมุติขึ้นมาเพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจซึ่งกันและกันเท่านั้นนะครับท่านจะติดอยู่กับถ้อยคำภาษานะครับเอาละครับ ต่อไปข้อที่ เอ่อสี่สิบสาม ชื่อว่าจิตเดิมแท้สูญเสียเพราะการแบ่งแยก เมื่อใดมีสิ่งคู่หรือทวิลักษณ์เกิดขึ้นกับจิตก็จะปรากฏ ความถูกและความผิดความดีและความเลว ซึ่งก็คือสภาวะของความเป็นของคู่หรือทวิลักษณ์และสภาวะ แห่งสิ่งนี้ดู ก็มาจากความเป็นหนึ่งเดียว ดังนั้นก็อย่ายึดติด แม้ใน ความเป็นหนึ่งเดียวนั้น เมื่อจิตของเราดำรงอยู่โดยไม่ถูกรบกวนจากสิ่งคู่หรือทวิลักษณ์ ก็ไม่มีสิ่งใดทำให้จิตขุ่นเคืองได้เมื่อใดสรรพสิ่งมิอาจรบกวนจิตของเราให้ขุ่นมัวอีกต่อไปพุทธภาวะหรือภาวะแห่งความว่างเปล่าก็อุบัติขึ้น เมื่อใดสิ่งทั้งปวงมลายหายไปจากจิต ของเราแม้สิ่งนั้นมีอยู่เต็มโลกก็มี เหมือนไม่มีในจิตของเรา แม้สิ่งนั้นมีอยู่เต็มโลกแต่มีเหมือนไม่มี ตามที่ชาวโลกเข้าใจนะครับ ต่อไปข้อสี่สิบสี่นะครับ ข้อสี่สิบสี่ ชื่อว่าการปฏิบัติธรรมชั้นเลิศยิ่ง พึงเห็นแจ้งต่อสิ่งที่ไม่มีและอยู่กับสิ่งไม่มี เมื่อจิตปราศจากความคิดแบ่งแยก ถ้อยคำที่ว่ามีอยู่และไม่มีอยู่ก็ไม่มีอยู่ และถึงแม้มีจิตก็เหมือน จิตไม่มี เมื่อความคิดปรุงแต่งสูญหายไปหรือไม่มี สิ่งที่ทำหน้าที่คิดเรียกว่าจิตสังขาร ก็หายไปหรือ ไม่มีด้วย เช่นเดียวกับเมื่อความคิดปรุงแต่งหายไปหรือไม่มี สิ่งที่มีอยู่เต็มโลกก็ไม่มีอยู่ ในจิตอีกต่อไป เมื่อจิต คิดปรุงแต่งถึงอะไรบางอย่าง จิตก็จะสร้างความมีอยู่ของสิ่งบางอย่างขึ้นมา การสร้างหรือความคิดปรุงแต่ง อันตรายที่สุด คือความคิดว่ามีลักษณะแห่งความเป็นตัวตนดำรงอยู่ และหากจิตคิดถึงความไม่มีอะไร จิตก็จะสร้างความมีอยู่ของความไม่มีอะไรขึ้นอีกอย่างหนึ่ง เออ นี่แหละคือการสร้างของจิตนะครับ อืม นี่การสร้างของจิตนะครับ เพราะฉะนั้น อืม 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 เพราะฉะนั้น ครับ ต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ คือข้อสี่สิบห้า ข้อสี่สิบห้าเนี่ยบอกว่าจงมองดูโลกเป็นของว่างเปล่า นะครับ ผู้ที่หวาดกลัวต่อความตายหรือหวาดกลัวต่อความเจ็บป่วยล้วนแต่เกิดจากความ คิด ที่ยึดติดตัวตนนะครับ ล้วนแต่เกิดจากความคิดที่ยึดติดในอัตตาอัตตาตัวตนว่ามีตัวตนของตนที่เจ็บป่วยและตัวตนที่ตายจริงซึ่งจะส่งผลให้จิตของเรา โลเลไร้ความเชื่อมั่นและยิ่งเล่าร้อนที่จะนำพาตนเอง ให้พ้นทั้งความเจ็บป่วยและความตาย ก็ยิ่งทำให้เขาเพิ่มความทุกขเวทนามากยิ่งขึ้นสุดท้ายก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงความเจ็บป่วยและไม่อาจหลีกเลี่ยงความตายไปได้หมายถึงไม่อาจหลีกเลี่ยงความตายและความเจ็บป่วยตามสมมุติได้นะครับ นี่เอาสมมุติมาพูด ว่ามีคนเจ็บคนป่วยคนตายคนแก่แท้จริงแล้วหาได้มีอย่างตามสมมุติไม่นะครับเราเพียงแต่สมมุติขึ้นมา ว่าอย่างนี้เรียกว่าเด็กอย่างนี้เรียกผู้ใหญ่อย่างนี้เรียกว่าเกิดมาอย่างนี้เรียกคนแก่เรียก หนุ่มอะไรว่ากันไปนะครับ แท้จริงแล้วมันไม่ใช่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น จึงบอกว่าจงมองดูโลกเป็นของว่างนะครับ ดังเช่นที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับพระโมคคัลลาชะว่าโมคคัลลาชะ เธอเห็นไหม คนทั่วไปก็เข้าใจว่ามีต้นไม้ภูเขาแสงแดดสายลมวิจิตรการดาดุราชรถ แต่ตถาคตเห็นว่ามันว่างจากสภาวะลักษณะใดๆหาได้มีสิ่งใดแต่ประการใดไม่ผู้ใดเห็นเช่นนี้เธอจำไว้ โมคคัลลาชะ มัจจุราชจะตามหาไม่เจอนี่คือคำตรัสของพระพุทธเจ้า ต่อพระโมคคัลลาชะสอนเรื่อง เห็นต้นไม้ ไม่ใช่ต้นไม้ก้อนหินไม่ใช่ก้อนหิน ดินทรายไม่ใช่ดินทรายแสงแดดพัด อากาศไม่ใช่ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าเราต้องกลับไปใช้ตามสมมุติ นะครับ เราเห็นมันเป็นสิ่งสมมุติเขาเรียกว่าวิมุตติ พ้นจากสิ่งสมมุติแต่ต้องใช้อาศัยสิ่งสมมุติ ตามที่ชาวโลกเขาได้อาศัยหรือได้ใช้นะครับ ไม่ได้ให้หนีห่างไปไหนไม่ได้ไป อยู่บำเพ็ญเพียรคนเดียวก็ไม่ใช่ เราก็อยู่เนี่ย ตามเขาว่านั่นแหละนะครับเขาว่าอะไรก็เอายอมหมด เพราะว่าเราไม่โต้แย้งไม่ขัดขืน เพราะเรารู้ว่ามันเป็นมายามันไม่จริง แต่เราก็ไม่เถียงเขาเออเราก็อยู่กับเขาได้อยู่กับโลกมายาครับ โดยไม่ถูกมายามาขี่คอมากลืนกินเอานะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการคุยต้องการ สนทนากับอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็ติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า และ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ